ฮัลโหลเจาะเจาะเล่นเกมดีกว่า test test Fall Guys ครั้งแรกครับ How to play โหลดโหลดกันไป มา การบังคับน่าจะยากอ่ะ โหเหมือนใน iPad เลยเว้ย โอ้โห มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด โอ้โห อ้าว มา เอ้ย อ๋อโอเคโอเค ต้องมีใครที่โดนไปพัด <laughs> ซึ่งเป็นกูว่าแล้ว ว้าว อ๋อได้อยู่ได้อยู่ ไปไปไป โอ้โหได้อยู่มามามา มา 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 อ่า โอ้โหผ่านว่ะ <laughs> ยังได้อยู่เอื้ออ่าน้องตัวสีส้มไปแล้ว แล้วสู้เขา เออมันสนุกดีนะถ้าเล่นกับเพื่อนน่าจะสนุกกว่านี้ เงาเงาเล่นคนเดียว เร็ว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  อันนี้โดดไปไหมเนี่ย เอา เดี๋ยวเดียว โหนี่อ้อมไกลแล้วเนี่ยโอ้โห ฉันคือหนึ่งในนั้น คือหนึ่งผู้เล่นใหม่นะครับ เพราะเกมเขาให้เล่นฟรีนะครับ อะไรอีกครับเนี่ย โอ้โห ผจญภัยไล่เขาเกม รับกี่คนครับ ยี่สิบหกโหชิบหายแล้ว เฮ้ย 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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ย เอ้ยไปไป ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยโอ้ยล่วง อี ใครบอกไปยากโอ้ยจับไปอยู่ จะรู้ได้ไงวะเนี่ย อ่ะปีนไปปีนไป ปีนไป เออเกาไว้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  โอ้โหไปไงเนี่ย ไหลไปไหลไปไหลไปโอ้โหเกาไว้เกาไว้ ได้อยู่ได้อยู่ โดดไปทำไมก่อน พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม ใจเย็นพ่อหนุ่มโอ้โหรอดป่ะโอ้โหตกช่อง คนผ่านไปแล้วไปค่อยไปค่อยไป ไปใจเย็นอืมนั่นแหละ เราต้องผ่านเลยครับ โอ้ เราต้องเป็นหนึ่งในนั้น นะ เหลือยี่สิบกว่าคนเลยนะยี่สิบหกคน ด่านอะไรเนี่ย ให้โดนหลบไปนี่หรอ ตาย โอ้โห มันจะหมุนไปฝั่งไหนเนี่ย เอ้ยรอดรอดรอดอยู่ รอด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  ก่อนไปก่อนไปก่อนไปก่อน เชี่ยมาแล้ว อืมได้อยู่พ่อหนุ่มได้อยู่มา ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 ใจเย็น ว่าจะจับเขาไอ้บ้าเอ้ย โอ้ จบแล้ว <laughs> ตกระเนระนาด โอ้เอาแค่สิบคนเหรอ จบแล้วครับแพ้ <laughs> เย้ ใช้เลยดีกว่า อืม ท่าไก่ท่าไก่ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่นะ สนุกอยู่นะ เล่นคนเดียวอ่ะ